ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะคะนี่ค่ะเรามาสอนกันว่าต้องโปรแกรม Paint to sai กันนั่นเองอ่ะ เดี๋ยว เรากัน อ่ะก็เปิดไฟล์ขึ้นมาเลยแล้วกันค่ะได้ก็ได้ คือสอนการลงสีนะคะ คือว่าต้องสวยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าลงสีไม่เป็นเออเหมือนเราเนี่ยแหละ คือ วาดรูปได้อุบาทมากลงสีนี่ อุบาทนะ แต่ว่าคือเป็นคนที่เกลียดระบายสีมากเลย อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ เช่น เดี๋ยวเราจะแนะนำเครื่องมือที่ใช้ในการลงสีกันแล้วกันนะคะ ก็ เกมเมอร์คนไหนที่เป็นแบบมีปัญหานะคะ นี่ก็เดี๋ยวเปิดอะไรให้ดู ต้องเซ็นเซอร์ด้านเองด้วยนะ ตามนี้ค่ะ นี่ คือเราจะสอนเรื่องเล็กๆนี้ว่าเธอว่าเป็นเราหน่อยได้เปล่า คือว่าวาดน้ำหมดเดิมนั่นเองอ่ะเราวาดได้เป็นนะคะ เราไม่แก่ไงแค่สอนเฉยๆไม่ต้องมาดูถูกว่า มึงวาดไม่เป็นแล้วมึงจะมาสอนกูทำไมวะไอ้สัสอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นะคะเดี๋ยว คือเราแนะนำอุปกรณ์แล้วกัน ที่ก็ เดี๋ยวที่เกี่ยวกับการลงสีนะคะ ก็มีแถบสีนั่นเอง อันนี้คือวงล้อสีนะคะ ให้เลือกสีได้ แต่ว่าเราแต่ว่าบางคน เออแบบอืมใช้อันนี้ไม่ถนัดก็ใช้อันนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่เราไม่ใช้นะคะอันนี้นะคะก็คืออันเดียวเอ้ยไม่ใช่อันเดียวกัน มันเป็นเหมือนวัดแถบสีอะไรสักอย่างแต่ไม่รู้ไม่เคยใช้เหมือนกันฮะแต่เราก็ไม่เอา น่าจะไล่ระดับสีอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นแถบที่เลือกสีนั่นเองเอาเราใช้นะคะ เพราะว่ามันง่ายๆดี อันนี้ก็เป็นที่ปรับอะไรสักอย่างอะไรค่ะ ความเข้มความอ่อนสีมั้ง อันนี้ก็คือที่ใส่สีนะคะ สีไหนที่ใช้บ่อยนะคะ อันนี้ก็คือที่รองสีนั่นเอง เช่นสีนี้ สีนี้ เช่นคุณคุณปัดสีนี้มาอึ๊ด ที่สีนี้มันใช่หรือเปล่าไง คือขี้เกียจลบนะปึ๊บก็ได้นะคะ มันก็คือที่ลบนั่นเองเสร็จแล้ว <coughs> เอาไปเป็นอุปกรณ์เลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีอม การเข้าไปวาดรูปกันหรือไปลงสีก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยให้เลือกตามสบายค่ะแล้วก็มี airbrush airbrush นะคะ คือสเปรย์นั่นเองค่ะ สเปรย์เพิ่มสีนะคะ พ่นได้หลายสีค่ะเหมือนเอาไว้ทำฉากหลังก็ได้นะคะ จะสวยดีนะคะ โอเคโอเคมาต่ออาจารย์ก็คือที่ระบายสีนั่นเองค่ะ โอ้สวยงามมาก เฮ้ยเราพูดเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย อะ water นะคะ ก็คือเอิ่ม เอิ่ม นะคะไล่ระดับสีเส้นลงไปนี้ กดอีกรอบนึงมันก็จะสีเป็นเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เข้มเข้มอันดับแรกเป็นอ่อนเป็นเข้มเป็นสว่างอะไรอย่างนี้ marker นะคะก็เป็นที่ระบายสีแหละแต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไงใช้ไม่เป็นนั่นเองอ่ะต่อไปนะคะอะไรคะนะคะคุณก็ต้องรู้จักค่ะคือยางลบนั่นเองนะคะอ๋อลบลบลบ เดี๋ยว ลบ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  ใช่ไหมคะก็เช่น คุณ คุณวัดลบประกัน อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะนี่อ่ะ ตี ตึ๊ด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  แล้วอันนี้คุณขี้เกียจแบบอืมทำยังไงดี ขี้เกียจขี้เกียจนั่งลบสีแล้วก็อันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือที่ลบนั่นเองอ๋อจำนี่ก็คือที่ลบ หรือว่าใช้ตรงนี้ลบ หรือว่าคุณแค่คุมไปตรงนี้แบบอืมตรงเนี้ยคือเรา เราอยากจะเก็บไว้แต่ว่ามันตรงอื่นมันเยอะเกินไงก็จะลบอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ เป็นตัวคุมสี นี่เลย แล้วก็อันนี้เป็นเอ่ม เหมือนอะไรอย่างเงี้ย ไว้ไว้ดึง ไว้เนี่ยจับให้มันเดินให้มันออกไป มันเรียกให้มันออกไป อ๋อกำ อ๋อไม่ใช่ภาพอันนี้เป็นอันนี้นั่นเองอาทิตย์เนี้ย แล้วก็กดตรงนี้ อ่าต่อไปนะคะก็เป็น บัคเก็ต เออ กินนมก่อน กินปะกินโปเต้นะคะอร่อย ก็ bucket นะคะก็คือ เอาออกมาหลายตัว เอ้ยเดี๋ยว ก็คือเช่น คุณลงสีนี้ไว้ ไว้รอบๆพวกนี้เลย ต้อง อืมกดตรงนี้ เอาไว้ข้างบนนะคะ เอาเลเยอร์หนึ่งไว้ข้างบนกดที่กรุ๊ป เช่นอันนี้คือมันแบบเช่นคุณทำอะไรไม่นี้แล้วแบบไม่ให้มันออกนอกเส้นไง มันก็จะช่วยได้ค่ะคลิกกรุ๊ปแต่ว่าถ้าคุณคลิกออกมามันจะกลายเป็นระเบิดนะคะคุณคลิกไว้เลยค่ะแล้วก็ปล่อยมันมันจะสวยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ bucket ก็คือเช่นคุณระบุแนวไว้อย่างนี้ แล้วก็ใช้ bucket เทลงไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองของคุณพระเจ้าแต่มาคุณก็ต้องแบบจำกัดขอบเขตว่าให้ใส่แค่ตรงไหนเพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบ อะนะ คุณลองคิดดู ต่อไปก็เป็นนะคะ บินอาลี่ไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่ามันเป็นเหมือนหัวปากกาเมจิกอะค่ะ แต่ว่าลายไม่ค่อยสวย อืม แล้วก็ต่อไปก็เป็น ink pen นะคะเหมือนหมึกอะค่ะน้ำหมึกเพิ่มความเข้มไม่ได้ นะคะ ทำปากกาหมึกนั่นเอง water เนี่ยสิกนะคะก็คือเช่น คุณลงสีก่อนใช่ไหมอ่ะ ลงสีนี้ สามร้อยอ่ะโอ้ยใหญ่เกินอ่าอ่าเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ water นะคะ water เนี่ยก็ทำให้สีเข้มๆออกมาไปเรื่อยๆอันนี้นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้เองอันนี้ก็ ทำเป็นเหมือนก้อนเมฆอะค่ะ เช่น คุณลงสีนี้ไว้ละกันอ่าลงสีนี้ อุ้ยเกินเอาอ่อนติดจ้า นี่ก็เข้มเกิน เออ ลงมาอย่างนี้แล้วกัน ใช้อันนี้ค่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่มันก็จะกลายเป็นเหมือนก้อนเมฆเป็นไล่ระดับชั้นอย่างนี้ เป็นระดับชั้นนะคะก็สวยๆนะเออถ้าใครก็แบบอยากทำ เหมือนระดับชั้นมาแบบ ที่จะลงสีก็ใช้อันนี้ได้นะคะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือไม่รู้อะ อะไรนะคะคือมันเป็น สีไม่ค่อยเข้มเลยมองไม่เห็นมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเบอร์เล็กๆมันก็จะเป็นอย่างนี้อ่า เป็นเหมือน อะไรถนนอะไรเงี้ย นั่นเองอ่ะอ่ะ แอปเปิลเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่มันจะขรุขระไปด้วยอันนี้จะเป็นอย่างนี้ เวลาไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำร่างเป็นมันฝ้ากระจก เวลาน้ำมันจะเป็นฝ้า เขียวขาวไหมเอ๊ะคะ ประจำ เนี่ยมันจะเป็นฝ้าๆค่ะ เบอร์ก็คือเช่นคุณ อันนี้คุณลงสีตรงนี้อ่า แล้วคุณเอาสีนี้มาทับปุ๊บ อยากแต่อยากแต่มันไม่สวยไงก็ใช้เบอร์ค่ะ ในการช่วยมันก็แบบ มันเหมือนไม่ชัดอะค่ะเบอร์เบอร์ แต่มันก็สวยนะเออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว อีห่า บังตลอด เอาเอาออกได้ไหมเนี่ยจะไม่เอาออกมันก็ไม่เพิ่มความโมเอหน้าจอแล้วใช่ไหมอ่าอ่าอ่ามาต่อกันเลยนะคะ ก็ อืมว้ายก็แนะนำหมดแล้วนะเออ เดี๋ยวมาไปเข้าน้ำก่อน ว่าที่ไม่ไม่กลับมากลับมาจากที่เรียนพิเศษยังไม่ได้เข้าน้ำเลยนะคะเดี๋ยวบางคนก็เอากระดาษมาวาดตามก็ได้ลงสีตามก็ได้เดี๋ยวจะสอนแค่การลงสีนะคะเพราะว่ารูปนี้เราไม่ไหวจริงๆว่ารูปอุบาทมากมายนะคะอ่าก็สักครู่นะอุ้ยมึงจะออกมาทำไมนักหนาไอ้ห่าเลยอ่าอ่าอ่าบ๊ายบายเอ้ยจะบายทำไมล่ะเดี๋ยวมานะคะแบบครู่สักครู่ อ่ะมากันต่อเลยดีกว่าค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปิดน้ำแบบกินน้ำอยู่เออ ก็นะคะ อันนี้คือภาพที่ไม่ได้วาดเองหรอกค่ะคือ <laughs> ไปหามาแล้วแบบภาพนี้มันสวยดีแล้วมันก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรไง เออแล้วแบบก็เงาหรือเปล่าเงาเราจะไปอยู่บนคอแมวนะมันจะเป็นแบบอืมเนคไทอะไรอย่างนี้ไง คมแล้วแบบ คือว่าไม่ได้ คือว่าไม่ได้ลงสีไงแบบเผื่อหน้าแตก จำนะแตกนะคะ กำ บางคนอาจจะมีปัญหาว่าทำไมมันทับเส้นแล้วมันลงไม่ได้ ก็กดมันติดเพลย์นะคะ มันก็จะหายไป โอเค หรือในกรณีที่มันไม่ใช่ภาพของคุณ คุณไปก๊อปมาจากเอ่อที่อื่น แล้วก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้แบบอืม หาเครดิตไม่เจอค่ะ เพื่อนมันส่งมาให้นั่นเอง มันบอกว่ากูจะไปจำได้ไหม คือที่บอกว่าไปหามาเองเนี่ยนั่นแหละบอกว่าให้เพื่อนหาให้ ขี้เกียจ วันนี้ขี้เกียจ <laughs> ก็ลงสีอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ อ่า เช่นลงไปแล้ว กดคลิกอินกรุ๊ปนะคะ แล้วก็ คุณลงเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหม อ่า อย่างนี้ก็เอาเข้มๆหน่อย แล้วก็ ไล่ตามอะไรอย่างเงี้ย เออ เอาเข้มๆอ่อนๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลย อ่า ใครชอบ เออ ก็ฝากกดไลค์ อะไรสักหน่อยนะคะ กดฝาก ซับสไครบ์ด้วยนะ นี่นะคะ เห็นไหมมันจะแบบเป็นเหมือนแนวอะค่ะ แต่อันนี้มันไม่ค่อยชัดไง เออ เข้าใจนะเอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ เออ อาจจะลงทับๆซ้ำๆก็ได้นะคะ เป็นหวัดด้วยเนี่ย พูด พูด พูดเยอะก็ พูดเยอะก็หาว่าพูดมาก พูดน้อยก็บอก หยิ่งเหรอ อะไรไม่รู้ไม่เข้าใจเพื่อนในชีวิต ทำไมเพื่อนฉันเป็นคนอย่างนี้ อ๋อ เออ เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบดูมีออร่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวคุณลองปิดอย่างเงี้ย เห็นมันก็จะดูแบบธรรมดาไปเลย แล้วลองเปิด เอ้ย มันดูเท่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเพิ่มความสวยงามให้อะ คุณเห็นแบบ เนี่ย อันเนี้ยก็มีเนี่ย เป็นแนวเงี้ย ใช้โม่หนูนะ <laughs> ใช้โม่หนูไล่เลย แล้วก็แบบมือไม่นิ่ง เป็นคนที่มือไม่นิ่งแนว เลยไม่ค่อยชอบวาดรูปอะไรนักหนา ถ้าไม่ตัดเส้นนี่จะแบบ อ่ะเดี๋ยว เราอาจจะคิดว่าอีโกหกเปล่าอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววาดให้ดูเลยค่ะ เอาว่านี่ใช่ไหมเนี่ยมือเราจะไม่นิ่ง ถ้าวาดแบบไม่ตัดเส้นมันจะอ้วก อันนี้ตัวเฮียอะไร ไม่ใช่ละ อ่ะ ก็เป็นอย่างนี้นั่นเอง เยี่ย อ๋อเสร็จแล้วก็กดตัดตรงนี้ลงมาเลยก็ได้นะคะ แต่ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย โอ้ย ก็ลงให้เสร็จก่อนเลยนะคะ เอา เออลง อะไร เอ้ย จำ โทษ เอา ไอ้บัก บัก บัก ปันแล้วจะปะตายดูปะตาปะตา อะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเดี๋ยวก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ ทำไปที่เดียวพอ อ่ะ อย่างนี้ นี่ ก็จะเป็นอย่าง อาจจะ อ๋อ ลืม เอ อ๋อเสร็จแล้ว ตะกี้ไปเล่นแน่นอนตะกี้ไปเล่นแล้วมันออกนอกเส้นเลย อ่ะเป็นอย่างนี้นั่นเอง โอเคก็ ใครไม่เข้าใจอยากให้สอนอะไรนะคะอยากให้แคสเกมอะไรก็ใต้คลิปเลยนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวใต้คลิปเลย <laughs> ใต้คลิปอย่างเดียวค่ะ ในเฟซก็ในเฟซทักมาก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเฟซให้ไว้เลยนะด้านล่าง เอ้ย ใต้ ใต้ คลิปนะคะ โอ๊ย เดี๋ยว เอออ๋อ อืมหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวอีอีหานี่มันคืออะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอ่ม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนโหลดนะคะ เดี๋ยวตัดต่อคลิปนี้เสร็จ หรือว่าไม่งั้นก็ อัดคลิปอัดอันนี้เสร็จแล้วก็ยังไม่ตัดต่อนะคะ แล้วก็เซฟไว้ก่อน แล้วก็มาทำให้ดูแล้วกัน อ่ะ เออ อืม <laughs> อันนี้ก็เป็นบางคนอาจจะชอบแบบอะไรน่ารักน่ารักกับอยากมาเพิ่ม เช่นว่างๆว่างๆวาดรูปอยู่ ขี้เกียจพักปั๊บอะไรอย่างนี้ก็มาเล่นกับอีหานี่ก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ไม่ <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตุ๊กตาหน้าคอมตัวเองนี่มันจะแบบไม่มีประโยชน์มากมายละเพราะว่าตอนนี้ <laughs> ตอนนี้มีอีหานี่เล่นอยู่แล้วไม่ใช่ละ อ่ะอ่ะก็ อ่ะไปแล้วนะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะคะ กดไลค์ subscribe และแชร์ คอมเมนต์อะไรด้วยนะ เออ ก็ถ้าเข้าใจอะไรก็ถามนะคะ ย้ำย้ำมาถามใต้คลิป ในเฟซก็ตอบได้นะคะ แต่ว่า ในเฟซนี่เข้าบ่อย แต่ว่าถ้าคอมใต้คลิปนี่มันจะสะดวกกว่านะ เออ แค่นี้นะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย บาย พูดเยอะเกิน